วิธีใช้งานบอท Rebalancing นะครับ ก่อนอื่นก็ ให้เพื่อนๆมาที่ Tool นะครับ อันนี้ก็ล็อกอิน เอ็ม ที ไฟว์ เรียบร้อยเนาะ ขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากอะไรนะครับ ลองไป ดาวน์โหลดแล้วก็ล็อกอินดู นะครับ พอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยมาที่ Tool นะครับ ด้านบน Option นะครับ แล้วก็มาที่ตรง ช่อง Expert Advisor นะครับ ติ๊ก Allow นะครับ แล้วก็ติ๊ก Allow ดี แอล แอล นะครับ สองอันพอ หรือจะติ๊กสามอันก็ได้นะครับ แล้วแต่ ครับ จากนั้นกดโอเค จากนั้นก็นำไฟล์ อี เอ นะครับ มาไว้ที่ไฟล์ Open Data Folder นะครับ แล้วก็ เอ็ม คิว แอล ไฟล์ แล้วก็ Expert นะครับ เอา อี เอ มาไว้ในนี้ นี่ ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมจะแจกลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ก็ ไปดาวน์โหลดมาก่อน แล้วก็เอาไว้ในนี้นะครับ พอไว้เสร็จแล้วเนี่ย เพื่อนๆทำการคลิกขวาที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับ Expert Advisor นะครับ แล้วกด refresh ทีหนึ่ง มันจะขึ้นมาละ นะครับ เนี่ย มันจะขึ้นมาละ เนี่ย นะครับ ขึ้นมาแบบนี้ เปิดคู่เงินนะครับ ที่เพื่อนจะเทรดนะครับ อี ยู ก็ได้ หรือจะเป็น เอ ยู ดี แคด ก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมเทสสอง คู่เงินเนี้ยค่อนข้างโอเคนะครับ อ่ะ ผมยกตัวอย่างเป็น อี ยู นะครับ นะครับ พอเปิดคู่เงินกันมาเนี่ย ลาก อี เอ ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ทำการติ๊กถูกตัวนี้นะครับ allow ดี แอล แอล นะครับ ในหน้า depend อะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็มาที่หน้า common นะครับ ติ๊กอันนี้ด้วยนะครับ allow allow algo trading นะครับ ตัวล่างนะครับ ตัวบนจะติ๊กไม่ติ๊กก็ได้นะครับ อ่า จากนั้นก็ทำงานตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเนี่ยมีไม่ได้เยอะนะครับ ก็ตั้งค่าได้เลยนะครับ ถ้าจะให้มัน compound หรือให้มันแบบ หลอดเพิ่มขึ้นตามเงินทุนที่มีนะครับ ก็ปรับจาก Fix Lot เป็น Dynamic Lot อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุกๆเท่าไหร่นะครับ ใส่ไป อันนี้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ทุกๆ เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับ เอ่อ Profit for Rebalance ค่าเดิมใส่สองไว้ก็ใส่สองไว้ก็ได้นะครับ นะครับ Max Lot นะครับ อันนี้ก็ กำหนดได้เลยนะครับ ตามที่เพื่อนๆเห็นสมควรนะครับ ผมว่า สิบ ล็อตก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยใส่ไว้ สิบ ล็อต นะครับ จะเล่นกี่ออเดอร์นะครับ มากสุดก็เล่น ยี่สิบ ออเดอร์ก็ใส่ไปได้นะครับ เอ่อ เปอร์เซ็นต์ per cycle นะครับ ก็คือ เก็บกำไรทุกๆกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ของเงินทุนที่มี นะครับ ค่าเดิมผมตั้งไว้ ศูนย์จุดสองห้า ตรงนี้เพื่อนๆไปตั้งตามความเหมาะสมได้นะครับ กำหนดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แล้วแต่เพื่อนนะครับ ตัวคูณนะครับ ตัวนี้ก็สำคัญนะครับ ตัวคูณตัวนี้นะครับ ยิ่งมากก็ยิ่งปิดออเดอร์ได้ไว แต่ว่าออเดอร์หลังๆหลอดจะใหญ่ นะครับ ใช้งานก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั้งไว้เพื่อให้มันทำงานได้ทุกคู่เงิน นะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเราตั้งตรงนี้เป็น false เนี่ย มันจะไปอ่านค่าตรงนี้แทนนะครับ ก็คือระยะนั่นแหละนะครับ ว่าจะเปิดออเดอร์ทุกกี่กี่จุด ซึ่งแต่ละคู่เงินน่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมก็เลยกำหนดมาเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ ค่าเดิมเนี่ยผมตั้งไว้ให้ ศูนย์จุดห้า นะครับ แต่ถ้าใคร conservative หน่อยอยากจะเล่นแบบ ทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ใส่ไปได้นะครับ อันนี้ก็ลองตั้งค่าดูก่อน แต่แนะนำว่าใช้ค่าเดิม ศูนย์จุดห้า ก็โอเค นะครับ นอกนั้นก็ เอ่อนอกนั้นก็ไม่มี อะไรที่ต้องตั้งแล้วนะครับ ตอนนี้ commission per lot ถ้าบัญชีที่เพื่อนๆเทรดไม่มีค่า commission ก็ไม่ต้องใส่ นะครับ แต่ถ้ามีก็ใส่ไปด้วยนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ กดโอเค ได้เลยนะครับ ถ้าบอทมันทำงานนะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ มุมขวาบนเนี่ยเป็น หมวกปริญญาสีฟ้านะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ ส่วน interface อื่นๆนะครับ อยากให้มีแจ้งเรื่องอะไรก็ ทักมาได้นะครับ เดี๋ยวจะพยายามเพิ่มให้นะครับ เบื้องต้นก็ทำแค่นี้ไปก่อน นะครับ นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ